อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู วุ้นเส้นผัดไข่ เส้นเหนียวนุ่มไม่เละไม่แข็ง ทำแบบนี้แล้วไม่ติดกระทะ ผัดแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ นำน้ำมาใส่ภาชนะ จากนั้นนำวุ้นเส้นมาแช่ในน้ำ แช่จนกว่าวุ้นเส้นนิ่มดี นำกะหล่ำปลีมาหั่น หั่นแครอท หั่นกระเทียม หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ นำต้นหอมมาตัดส่วนรากออก จากนั้นนำมาหั่นเป็นท่อน พอเราแช่วุ้นเส้นจนนิ่มแล้ว ให้เรานำมาสะเด็ดน้ำ นำวุ้นเส้นมาหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำ ต่อไปขั้นตอนการทำวุ้นเส้นผัดไข่ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมสับลงไป เจียวกระเทียมให้มีกลิ่นหอม พอกระเทียมส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้ว ใส่ไข่ไก่ลงไป ใส่ไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นรอให้เขาเซ็ตตัวสักครู่ จากนั้นยียีผัดผัดให้ไข่สุก แค่นี้ไข่ก็ได้ที่แล้ว ใส่แครอทลงไป ตามด้วยกะหล่ำปลี ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำก่อนหน้านี้ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทราย เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว วุ้นเส้นนิ่มแล้ว ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ตามด้วยผักชี ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ปิดเตาจัดใส่จานได้เลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู วุ้นเส้นผัดไข่ เป็นเมนูผัดง่ายๆ ไม่เละ ไม่มัน ไม่ติดกระทะ วุ้นเส้นเหนียวนุ่ม แบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ